ต่อไปเราส่งรถตู้นะคะ
มีบันไดไหม
ก็มีครูพรน้องจำนง
ไม่ได้ ตอนตอนหนูไปน่ะ
เขาจะมีรถปิกอัพใหญ่ๆ
เอ่อยายป้อม
เอ้า
เชือกคนเชือก
นี่เราจะมาลากันอีกเหรอ
ลาอีกรถตู้
ถ้า
อ๋อมีรถตู้
สุขภาพดีแข็งแรงดีก็จะไปเจอกันบ้านเดือนะ
โอ้ยมันเจอกันอยู่แล้วล่ะ ต้องเจอเออ
มันแค่สิบแค่ไม่ถึง แค่ไม่ถึงห้าวัน วันนี้ก็ต้องไป
ป้าเนี่ยป้าเนี่ยคงต้องไปวันจันทร์ตอนเย็น
หามุมมุม
ไปตอนบวงสรวงเช้าคงไม่ได้ไปหรอก
เอาลูกตัวเองลงไปเขาได้
ป้าเนาะเพราะว่าจะต้องไปหาลูก
คน
อืม
ไม่ต้องเอาคนอื่นเอาลูกตัวเอง
เออนู่นแหละ
ใช่ต้องหาลูก
เออเพราะว่านี่บอกกันไว้เลยว่าเช้าป้าไม่ได้ไป กลับมาจากโน่นแล้วป้าก็ไปโน่น แต่ว่าเดี๋ยวจะขอมืดเอ่อเอาเอา YouTube ไปก่อนใครจะไปก็เตรียมตัว
อ่า
แล้วบางทียันหน่อยก็อาจจะไป
จ้า
ให้ให้ให้วันอาทิตย์
หาห้องนอนแถวคนพิสัย
จ้า
ให้มืดพาไป
เออ
ก็บอกป้าไปแล้ว
ค่ะ
อ้าว
ไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะ
บอกป้า นะ
ไปเคลียร์พื้นที่ก่อนเหรอ
ก็ก็ไปวันที่สิบสี่คือวันอาทิตย์
เออ
เออ ก็ไปก่อน
อ๋อ
เพราะป้าจะต้องไปตอนเย็น
กระเป๋าอะไรไม่รู้ใส่ไปอย่างเดียวเลย
จ้า
ถ้าใครจะไม่ไปก็ไม่เป็นไร คนที่ไปก็ไปส่งไว้ก่อน
อืม
เผื่อไปช่วยงาน
จ้า
ก็รถให้ให้มันไปส่ง
เออให้มันไปส่ง
ใช่เดี๋ยวให้มืดไปส่งก็ได้
ส่งก่อนป้าไปทีหลัง
ป้าไปทีหลังตอนเย็นมัน
จ้าป้า
ใช่
วันงานบวงสรวง
เพิ่งกลับจากหาลุงแล้วก็ไปแค่นั้น เพราะว่ามันมีภาระอยู่ไงเราก็ต้องเข้าใจกัน
ถ้าไปเยอะหน่อยคงจะไปช่วงกลาง
พาลุงไปด้วย
พาลงไปด้วยเลย
วัน
พาลุงไปด้วย
หมดเรื่อง
อาจจะหาห้องนอนแถวคนพิสัย
ได้พาลุงไปด้วยพาลุงไปด้วยหมดเรื่องเลย
เอาลงไปด้วย
เอากอดกอดกอด
คนถ่ายคลิปเอาถ่ายคลิป
กอด เอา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 
ไป ข้างนี้ให้ลูกชาย
เอ้ย
แต่ข้างนี้ให้ลูกสาว
เอ้ย
เอาหลาน
อ่ะอ่ะหลานหลานหลาน
อ่าน
อ่ะค้างค้างด้วยค้างด้วย
ข้างด้วยใช่ไหม
น้องน้ำมนต์น้องโอมไง
ข้างด้วย
เอาเอาเอาเออป้าแตนคนรู้
ค่ะ
ก็ผิด
เอากันเดี๋ยวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะแม่ เจอกันนะคะพี่พร
เจอกันนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะป้าหน่อยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เอากอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว
อันนี้ก็จะไม่กลับอันนี้ก็เตรียมขึ้นเครื่อง
ค่ะ
เอาส่งขึ้นเครื่อง
อันนี้
โอ๊ะ
ส่งขึ้นเครื่อง
ทิ้งไม่น้อยไว้เหรอเนี่ย ทิ้งไม่น้อยเอาไว้
อืม อ่ะแม่
เออไม่เป็นไรไม่น้อยยังอยู่นะคะ
ไม่น้อยไม่เป็นไรทิ้งได้ไม่น้อยอ่ะ
ทิ้งทิ้งได้แกบอกว่าป้าแตนทำอะไรทำไปก่อน
คนนี้บอกจะเรียกน้องว่าไม่ หนูจะเรียกแม่ เออแม่ก็แม่ ถ้าเรามีท้องตั้งแต่สิบขวบก็
เออ เออ
อ่าทำปลอดภัยนะจ๊ะ
อืม
ทำไมต้องแม่
เอ้า
โอ้ยยายรีบ
แล้วถ้า
เวลา
ก่อน
ใครไม่มีรถ
กอด
ยายจะรีบก่อนอะไร
ไปรถยายสมอนนะครับ
เวลาเวลาเวลายายสมอนกอดนี่ปลอมมากนะ
กลับ ทุกคนเขาบอกว่า
เพราะว่าแกกอดปั๊บแกกอดปั๊บตาก็จะมองกล้อง
มีอะไรมั่งที่แม่ราตรีทำไม่เป็น
นี่คือปลอมมากอ่ะ
ทำลูกไม่เป็นเท่านั้น
ไม่จริงจังเลยใช่ไหมแสดงความจริงจัง
ต้องเอาทุกช็อต
มันไม่มีความจริงใจเลยนะ
ทำได้เป็น
ต้องต้องเอาทุกช็อต
อ่ะน้องรอแล้ว
เอาก่อนน้อง กอดคุณนัทหน่อยค่ะแม่พี่
นี่ ถ้าไม่สวยเรารู้กันใช่ไหมตั้งกล้องไว้แล้วก็กอดแล้วก็กลับบ้านแล้วตานี่มองกล้องปลอมมาก
อืม เออ
อย่าว่าแต่ก่อนเลย ขนาดคอมเมนต์มาหาป้าต้องเอาช็อตด้วย
เออปลอม ไม่ไม่มีไม่มีความไม่มีความจริงกับแม่ยายสมอง
อืม
ฟังผลประโยชน์
อ้าวไปค่ะอาจารย์ค่ะ
ปีหน้า
ได้ เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ไปนะคะ
ค่ะ
ไปบ้านเดือ
นี่ทีมคณะแม่ราตรีนะคะ จะไปวัดบ้านเดือ
ข้าว
จะมีงานบวงสรวงนะคะ
แล้วรถ
อืม
รถนี่ใส่ใส่ตะกร้ากระติบข้าวก็เต็มแล้วเนี่ย
บ้านสรศรีเกือบสิบใบ
กลับไปไหน
ค่ะ
อ่ะเขาทำงานจะรีบกลับไปไหน
ทำแล้วไปปีนเขาแล้วโอ้โหตะกร้าชาวบ้านนี่เต็มเลย
รู้สึกข้างหลังกระเป๋ามันหนักมากนะหน้ายก
ไม่ไม่ไม่แต่ข้างหลังหรือเปล่าล้อเป็นไปข้างหลังเนี่ย
ทำไมรถหน้ายกเนี้ย
ข้างหลังล้อแบนแล้วเนี่ย
ฮะ
บ๊ายบายค่ะ
ทำไมหลังมันหนักขนาดนี้หน้ามันยกขนาดเนี้ย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้นี่เต็มเลย
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดีเลยอะแดดมาพอดีเลย
อ้าวอ่ะ
แดดมาพอดี
อ่ะ พอดีเลย
แดดมาแล้ว โอ้โห
อ้าว
เจ็ดเจ็ดสี่แปด
พอส่ง FC ยังไม่ถึงไหนเดี๋ยว
เขาทำงานกันจะรีบ
ไป
ค่ะ
ช่วยกวาดช่วยเก็บก่อน
โอ้ยยายวันนี้สายแล้ว
มาทีเนี้ยไปส่งหนู
สาย
ก็ยังถูอยู่นะ มาเก็บรายละเอียดของงานแล้วตอนนี้ อืม น่ารักมากเลย
นั่นห้องน้ำหรือเปล่าที่เราเป็นคน
ใครนะที่แบบจ้างจ้างห้องน้ำอ่ะ
เออ อ่าเลาะแล้วสวยเลย
อะไรไหนกาแฟเหรอใส่แกไปตรวจสอบว่ากาแฟชายไม่ต้องขึ้นเวทีหรือเปล่าแล้วก็ทอง
หอมแก้มหน่อย
นะ
หอมแก้มหน่อย
ส่งมาเสร็จ
เลยใช่ไหมเอาแบบนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปร้านกาแฟกันแล้ว
ไม่น้อยอยู่ร้านกาแฟ
ใจ ใจ
ใคร
ของ FC
เดี๋ยวป้าจ่ายนี่เลย
งั้นป้าจะไปร้านกาแฟงั้นขอตัวแล้วนะคะ
บอกถึง
โกคือบอกจะไปสอบไม่เหรอ
ลุง แบบนี้
เดี๋ยวผมจะจ่ายค่า
พี่ประไทยจะกลับแล้วนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าลุงไม่อยู่ก็
ไม่เป็นไรค่ะ มาให้กำลังใจป้าเนาะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลย แล้วก็ไปบอกลุง มาดูกันเรียนนี้ว่า
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวลุงลุงออกมาแล้วมาดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้า คือคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจเลยกับป้า มีอะไรบอกนะช่วยเนาะ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้สำคัญคือทำเรื่องประกันเดือนนี้
ค่ะท่านผู้ชมนะเราก็จะเราก็จะเลือกเหมือนกัน เราก็จะเลือกเหมือนกันเราชอบผักนี้มาก
ลูกกินตอนแรกกินสองชามเนาะกับพี่พี่นัทเนาะ
เออ
แล้วก็มากินรอบหนึ่งกับพี่มนทาอีกหนึ่งชาม
มาเด้อ มาเอาผักเด้อ ใครที่ยังไม่ได้มีผักเอาอีก
เนี่ยเหรอ อุปกรณ์กระติกข้าวเหนียว
พี่มนทาไปยัง
กำลังกำลัง
ผักเพิ่ม
ได้แล้วนี่อยู่ตรงนี้นี่ได้แล้วเอาขึ้นรถแล้วค่ะ
จ้าจ้าทำไมเอาน้อยจัง
เอากินแค่สี่คนเนาะ
นู่นนู่นผักทางนู้นยังมีอีกแน่น่ะนะ
บายบาย กลับบ้านเลย กลับละไปส่ง
นะก็ผักผัก
กระเป๋าเอ๋
ผักมันจะไปแล้วนะคะ FC ก็เลยต้องต้องยายก็เลยยายนี่มาลอกนะคะจ้ะลอกแล้วก็แจกแจกแบ่งแบ่งกันไป ยายถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าเดี๋ยวหนูรู้เออเออนั่นแหละ
ถ่ายให้หน่อย ทำอะไรเลย
อืม อ่าแบ่งแบ่งกันนะคะ แม่ครัวกกอกเนาะอ่า แบ่งแบ่งกันไปนะคะจะอบอุ่นอบอุ่น
เอาไป
อ่า ไว้ทำกับข้าวกันจะได้ไม่ต้องซื้อนะฮะจ้ะ
เออสั่งมันเนาะ ซ้ำ
อืม
โอ้กระหล่ำโลเท่าไหร่ครับ
อืมโลเท่านี้แหละ
ขายโลเท่าไหร่ครับ
อ่ะไม่ขายค่ะ แจกฟรีค่ะ เอาไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อไปฝากอยู่กกอกเดี๋ยวไปบ้านเดือมันโลละสิบบาท
เออ ใช่ใช่ใช่จริง ๆ แล้วก็หัวใหญ่ๆนั่นเนาะ
มันไม่แพงอย่างนี้หัวใหญ่ๆสดๆ ไม่เหลืองอย่างนี้
ใหญ่ๆสดๆ โอ้โหย
เดี๋ยวจะไป
แบบสุดยอดนะจ้าเอาเดี๋ยวนะ พอแกะแล้วก็มีคนอยากได้ ถ้าตอนอยู่ในถุงนะมัน
เดี๋ยวไปดูบ้านสอก่อน
เออ
บ้านสอ
พี่อยู่ข้าวเหรอ
ไม่หิว
ไม่ใช่บ้านสอน่ะ กินไหม มีอะไรกิน
เขาก็ต้องกินนะนะ
แล้วมีอะไรกิน
ไม่มี
ก็มันไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยว สั่งก็ได้
โอเค คุยกันก่อนคุยกันให้เอานี่ค่อยดิรอหาเอาหาแกะเอาเอาเนี่ยเอาละก็เขามาจากน่านหลายวันแล้วเนาะ มันก็เป็นอย่างนี้ละ
เจ้าเอาหรือยังคะนี่
เอาใช่ไหมนี่เจ๊เอาเอาไปมา ยาการด้วย เออเอาไปมาหมดพอดี
อืม
หมดแล้ว
อ่ะนะคะ FC ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ